ที่แล้ว
ชื่อนางสาวณชนกประชากิจกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อแตงกวา อายุ 21 ปีค่ะ เคยสมัคร AF9 ค่ะ <laughs> ก็ เข้าไปร้องเปียโนค่ะ ภาคเปียโน รอบเปียโนภาคกลางค่ะ
ฉันรักที่ฉันมีอยู่ ฉันรู้ใจฉันที่สุดว่ารักเธอ ก็รักทุกอย่างของเธอ
ก็ตอนที่ไม่เข้ารอบเนี่ย ไม่ได้รู้สึกว่าเสียใจหรืออะไร เพราะว่าเป็นเวทีแรกที่หนูไปประกวดค่ะ เหมือนกับได้ประสบการณ์ได้เก็บเกี่ยว คอมเมนต์นะคะ1 ปีที่ผ่านมาก็คือมีไปประกวดค่ะ ไปลุย ลุยต้องลุย คือลุย ลุยประกวด แล้วก็มีไปเรียนเต้นมาค่ะ
It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just want to make the world dance. Forget about the price tag.
ปีนี้พร้อมมากที่สุดค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเหมาะหมดเลยทุกอย่างเลย เรื่องเกี่ยวกับว่าบุคลิกภาพหรืออะไรเงี้ยเหมือนกับโตขึ้นปีที่แล้วก็แบบอาจจะเด็กๆอย่างเงี้ยใส่เหล็กดัดฟันอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือยิ้มได้ตลอดมีความมั่นใจมากไม่ได้แบบว่าไม่ได้ขัดเขินว่า เรามีอะไรที่มันจะแบบผิดปกติค่ะ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย
ดีใจมากเลยค่ะ ดีใจมาก มีความรู้สึกว่า คือเหมือนหนูก็ฝึกมานานนะคะ ตั้งใจมาก แต่ว่าขึ้นไปพี่เขาก็บอกว่าแค่นี้มันก็ยังน้อยอยู่ ก็อาจจะสู้เขาไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ต้องไปฝึกอีก ก็ แน่นอนว่าถ้าสมมุติว่ามีโอกาสได้เข้าไปก็จะฝึกให้เต็มที่ค่ะ เพราะว่า อยากเข้ามากๆ AF เป็นอะไรที่อยากเข้ามากที่สุดแล้วอะค่ะ